โอ้ยมืดแท้วะ มืดว่าอยู่ในเฮียนเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มามาเข้าบ้าน มีดตาเบี้ยวไว้หมองกำแพง <coughs> อยู่หมองกำแพงเทิงมีดดวงอันด้ามน้อยๆอยู่กำแพงข้างเทิงนะ
ฟักมัน
นั่นอยู่ข้างเทิง เอาออกจากบ่อรถ โอ้ให้หยังน้อ
หัวเขาปวด
ขัวข้าวคั่วบักพริก กินดองบ่ ฮะ กินดองไหมบ่ ป้าดขออภัยบ่ได้ใส่เสียป้าดขัวบักพริกบ่ใส่เสีย <laughs> จนแล้วขออภัยเด้อพี่น้อง แกฮ้อน ใช้บักพริกแล้วล่ะ
แล้ว
บักพริกเพิ่นตำแล้วแล้วแต่เว้นแต่เว้นว่าซั่นแต่เช้า อันนี้ อันนี้ข้าวคั่ว อืมใส่ขวดตำ วิธีการ ใช้ขวดตำ กล้ามขึ้นมันนี่ละ บางคนขัวแล้วเอาเคียงปั่นก็ได้เนาะอันนี้เฮาบ่มีเคียงปั่นเฮาก็ใส่อันนี้เลยพี่น้องง่ายๆ ใส่ง่ายๆตำเลย ตำเลย
ก็ยังสิได้กินซอยจุนี่ ขัวขัวพริกได้ไหม
ขัวขัวทั้งบักพริกทั้งข้าวคั่วติ
อืม ก็ยังสิได้กินซอยจุนี่นะมื้อแลง ขัวก็ขัวเองไหม
ข้าวคั่วคั่วเองพริกคั่วเองเดี๋ยวน้องบีพาไปมา
อืม
กระปุกพริกไว้ใส่ นี่ นี่ เรียบร้อยพี่น้องเพิ่นคั่ว ตอนนั้นเฮาบ่ทันได้คั่วเฮาก็ซื้อเป็นถุงนี่มันสิสีแตกต่างกันดอกคั่วกับบ่คั่ว มันจะเป็นซ้ำๆดอก แหลกไว้ตอนหลัง
แล้ว
ปากขวดเป็นจั่งใด
ปกติ
บ่ อ๋อ เฮ้ย ฮ้องงิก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 อยู่
โอ้ปวดแขน
กว่าสิได้ติ ตำ มันแหลกพี่น้อง ร้อนร้อน อ้าว คันเพิ่นว่างเพิ่นได้อยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดนี่ล่ะ คันเพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นก็บ่ได้ถ่าย เอาตาไปหยังตาไปในบ้าน บ่ บรรยากาศ มืดมืดครึ้มครึ้ม มืดมืดครึ้มครึ้ม น้าต้นอันนี้สูงขนาดพี่น้องต้นหมากหมาก หึ เก็บดูดมือ บรรยากาศครึมๆสิคิดฮอด ยายเนาะ ฮอดยายฝากความหัวนอนน่ะเด้ป่านนี้คันเลาอยู่ ปูที่นอนลงนอนอยู่นี่แหล้วหน้าบ้าน คันฝนรินก็เข้าในเรือนหั้นน่ะเลา พอได้หน่อยเอา ในบักบวบมาวานกระแตกอยู่พี่น้อง กระแตกขึ้นอยู่ขึ้นเลยเอางาใหม่เอามาทับไว้ เดี๋ยวไก่สิเคี่ยงาใหม่มาลงให้มันเท้าเคี่ยไหม แตกขึ้นอยู่ พอได้ส้มพอได้แย่งยามมื้อแลงบ่มีหยังดอกพี่น้อง เออบักหุ่งแตก อันนั้นน่ะเด้มันน้องบีสิพาเมืองในมัน มันมันสิเป็นหน่วยจับดอกแล้ว นี่ จับดอกแล้วพี่บ่าปลูกหยังก็ได้กินอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ กำลังจับดอก อันนี้ก็จับแล้ว ว่าแต่เฮาลงมือเฮ็ดพี่น้อง เฮาลงมือเฮ็ดมันก็ได้กินโลดดอก เออ ลงมือเฮ็ดก็ได้กินแล้ว คันมีแต่ความคุยบ่ลงมือเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้นี่ แม่พาน้องไม้ไปเปลี่ยนบัตร เปลี่ยนบัตรประชาชนพี่น้อง บัตรอันนี้สิบห้าแล้ว สิบห้าปี พาน้องไม้ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนซ้ำเพิ่นได้หยุดวันศุกร์เพราะว่ารุ่นมมสองกับมใดไปเที่ยวมื้อนี่ เมื่อวานนี้เป็นห้องเป็นมสามมหนึ่งมสาม มื้อนี้มสองกับมหยังบุไปเพิ่นแยก เพราะว่ามันเด็กน้อยมันหลายเพิ่นมึงบ่ทันเนาะครู ฝากพี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะ มื้อนี้ขอตัวลำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า